الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. النبي صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. الحمد لله ขอน้อมสรรเสริญแด่เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้อภิบาลของเรา ขอบคุณที่อัลลอฮ์ ได้ทรงเตาฟิกและฮิดายะห์ ให้เราได้มีโอกาสมาสู่การละหมาดวันศุกร์ ในวันนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมขอสั่งเสียพี่น้องผู้รับฟังคุตบะห์ ให้มีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ให้สุดความสามารถ ให้เรานั้นลดละ จนกระทั่งเลิก จากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้น ทรงห้าม เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับ สิ่งที่ผม นำมา นาซีฮะห์ พี่น้องในหมู่เกมบ้านบางลานะครับ เกี่ยวข้องกับการ บริจาค มือบน ดีกว่ามือล่าง พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ คนส่วนใหญ่นั้น มักจะคิดว่าการให้นั้น คือความขาดทุน นั่นคนส่วนมาก คิดแบบนี้ มีไหมมี รำคาญด้วย ต่อเดียวให้สลาม สัก2 วันให้สลามแล้ว และคิดว่าการให้ มันเป็นความขาดทุน การให้ทำให้พร่องลง นั่นคนคิดพนีมี ไม่พร้องเพื่อพี่น้อง ยังอยู่รอยให้ไป50เหลือ50เราไปคำนวณตัวเลข ว่ามันลดลง ว่ามันน้อยลง และเราเคยคำนวณอายุบ้างไหม เวลาผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ชีวิตของเราบนดุนยามันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง พี่น้องครับ นี่คือ คนส่วนใหญ่คิดปานนั้น โดยลืมไปว่าผู้ให้ นั่นคือมือบน ผู้ให้คือมือบนส่วนผู้รับ คือมือหลัง อันนี้คือสิ่งที่ เราลืมคิดไป จนบางที่ทำให้เรานั้นละเลย รำคาญเข้ามาข้อซอดากอ บางทีวันศุกร์ก็ลืมพาตั้งมา ช่วย ค่าใช้จ่ายให้กับมัสยิด พี่น้องครับ ดังนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้บอกหะดีษตอนหนึ่ง หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซีนบีบอกว่ามานะกอซอมาลุน อับดินมินซอดะกอฮ์ มานะกอซอมาลุอับดินมินซอดะกอฮ์นบีบอกว่าทรัพย์สินของบ่าวคนหนึ่ง จะไม่พร่องลง ไม่พร่องลง ไม่หายไปไหน เพราะการที่เราได้บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ พี่น้องครับ เชื่อมั่นคำนบีถ้าพี่น้อง ถ้าคำคนยังไม่แน่ ต่อหน้าย่างหลับดังย่างยัง มือถือซาปากถือซีนยัง ปากป่าไส้ใจเฉือดคอยัง นั่นมนุษย์นั่นคน แต่สิ่งที่นบีได้บอกพี่น้องครับชัดเจนด้วยตัวบทหะดีษ ทรัพย์สินของบ่าวคนหนึ่งจะไม่พร่องลง เพราะการบริจาค แสดงว่า ผู้ใดที่มุ่งหวังปรารถนาจะมั่งมีในโลกดุนยา ใครที่ปรารถนาจะมีความมั่งคั่ง แต่เขาปฏิเสธการบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ ท่านอย่าได้หวังเลย ว่าท่านจะก้าวไปถึงจุดนั้น ท่านอย่าหวังเลย เพราะท่านไม่เชื่อ คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักและเคารพครับ นี่คือหะดีษตอนหนึ่ง เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานเงินทองให้กับเรา เราขอจากอัลลอฮ์ ให้เรามั่งมี เราอย่าพึงเพิ่มมาตรฐานการใช้ชีวิตของเรา หมายความว่าเพื่อพี่น้อง ไม่ใช่อัลลอฮ์ให้เรามั่งมี สิ่งแรกที่เราคิดคือตอบสนองความต้องการของนับสู้ตัวเอง รถมีแล้วไหมมีแล้วซื้อไปได้แล้ว นั่นสมมุตินะพี่น้องนะ บ้านมีแล้วไหมหยอกแล้ว ห้องที่เรามีอยู่แล้ว อยากมีแล้ว แสดงว่า เมื่ออัลลอฮ์ให้เรานั้น เราไม่จักขอบคุณ ถ้าเราขอบคุณอัลลอฮ์ เราคงไม่ตอบสนอง นับสู้ของตัวเองก่อนอย่าเพิ่มมาตรฐานในการใช้ชีวิตของเราก่อน จงเพิ่มมาตรฐานในการบริจาคของคุณ ในฟีซาบิลิลละห์ อย่างสักกี่คนนะพี่น้องครับ เมื่อมั่งมีแล้วจะคิดถึงเรื่องซะกาต อย่างกี่คนพี่น้องครับ ลืมไปเลย นั่นคือคำสั่งอัลลอฮ์ นั่นคือรุกุนอิสลาม พอเรา มันสมองของเรานับสู้ของเรา อยากเพิ่มมาตรฐานในการใช้ชีวิตมากกว่า พี่น้องที่รักและเคารพครับ อายะห์อัลกุรอาน ที่ผมได้นำเสนอเมื่อตอนต้นกุตบะห์ อัลลอฮ์ได้ดำรัสว่า และอันใดที่พวกเจ้าบริจาค จากสิ่งใดก็ดี พระองค์จะทรงทดแทนมัน วันนี้พี่น้องครับพี่น้องของเรา ภาคเหนือ ได้รับความเดือดร้อนจากมุซีบะห์ ถ้าเราว่าเป็นภัยธรรมชาติเลยนะ แต่นั่นคือการทดสอบหน้าที่อัลลอฮ์ หัวใจของผู้ที่อีมาน หัวใจของผู้ที่ทำมายัง คิดบ้างไหมว่า เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไร พี่น้องครับ คนละเล็กคนละน้อย ในการบริจาค ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความลำบาก นึกถึงเราพี่น้องครับ บ้านอยู่ก็ไม่มีทรัพย์สินถูกทำลายหมดเลยสิ้นเนื้อประดาตัว ความรู้สึกสภาพแบบนี้มีความรู้สึกอย่างไรล่ะพี่น้อง ดังนั้น ให้เราคิดที่จะบริจาค อย่าคิดแค่เพียงสะสม ให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คิดบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์บ้าง พี่น้องครับ นี่คืออัลลอฮ์บอกในกุรอานว่า อัลลอฮ์จะทดแทนมัน พระองค์ทรงเป็นผู้ดีเลิศแห่งการประทานปัจจัยยังชีพ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ดีเลิศแล้ว แห่งการประทานปัจจัยยังชีพ ริสกีของอัลลอฮ์ไม่มีวันหมด พี่น้องไม่ต้องไปวีตกไม่ต้องไปกังวล วันนี้อัลลอฮ์ให้เรามา เราบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าทดแทนให้นบีบอกว่ายิ่งให้ยิ่งเพิ่ม เชื่อให้จริง อินชาอัลลอฮ์ เราจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวหะดีษ บทหนึ่งนะครับ ไลซัลงินา อัลกัสรติล อารดี วะลากินนัลงินา งินันนัฟซีนบีบอกว่า ไม่ถือว่าเป็นผู้ที่ร่ำรวย การที่เขามีทรัพย์สินมากมาย คนที่มีทรัพย์สินมากมายนบีบอกว่าในทัศนะของท่านนบีนั้น ไม่ถือว่าคนรวย ตอนกี้มีลอนฟ้าก็ไม่ใช่คนรวยนบีสอนเรา แต่คนรวยที่แท้จริงนบีว่า คือคนร่ำรวยทางด้านจิตใจ มีไหมพี่น้องคนรวย มีมาก ในจังหวัดภูเก็ตของเรามีมากมาย เรารู้จักคนรวยมากมาย แต่เราไม่ค่อยจะได้รู้จักคนที่บริจาคซะกาตเพื่อช่วยเหลือคนยากจน รู้แต่ชื่อคนรวย แต่ชื่อคนที่บริจาคหาไม่ และรวยจริงไหมพะนั้น รวยแต่ยกอยู่รวยจริงไหม พี่น้องที่รักครับ วันนี้ซะกาต น้อยที่จะมีการพูดคุยกันในสังคม ทำให้มีการลักขโมย เห็นไหมพี่น้องเพราะอะไรครับ เพราะคนจนปล่อยให้อยู่แต่คนจน คนลำบากปล่อยให้อยู่แต่คนลำบาก ไม่เคยคิดที่จะนำซะกาตไปช่วยเหลือคนยากจน ให้โอกาสในการดำเนินชีวิตเขาเลย พี่น้องครับนี่คือเรื่องจริงครับ รายชื่อคนรวยมีมากรายชื่อคนบริจาคมีน้อย นี่คือสังคมในปัจจุบัน พี่น้องครับ การซอดาเกาะห์ การบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์นั้น ไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินน้อยลง พี่น้องเชื่อมั่น และปฏิบัติตามได้เลย การบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ ไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินน้อยลง มีน้ำซ้ำอัลลอฮ์ยังสัญญาว่าพระองค์จะทดแทนทรัพย์สิน ที่เราได้บริจาคไป พี่น้องครับ วันนี้ถ้าเราคิดให้ดีว่าที่เรามีวันนี้ได้นั้น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ก็คืออัลลอฮ์ เราอาจจะคิดว่าวันนี้ เรามีวันนี้ได้ เพราะสติปัญญาเพราะความสามารถของเรา เพราะความเฉลียวฉลาดของเรา แต่เราลืมคิดไปว่า ถ้าวันนี้อัลลอฮ์ทำให้ปัญญาเรามีปัญหา เราจะมีวันนี้หรือไม่ พี่น้องครับ ดังนั้น อย่าลืม นะเราอย่าลืม มีรายงานจากท่านอาบีฮุเรเราะห์ นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าความร่ำรวยนั้นก็คือการร่ำรวยที่จิตใจ นี่คือรวยที่แท้จริง ตามทัศนะของท่านนบี และท่านนบีได้ถามท่านอบูซาร์ เป็นซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดนบีว่า โออบูซาร์ ท่านเข้าใจว่าการมีทรัพย์มากการมีเงินมาก คือความร่ำรวยใช่หรือไม่นบีลองถามซอฮาบะห์คนใกล้ชิดว่า การมีทรัพย์สินมากคือความร่ำรวยใช่หรือไม่ ถามซอฮาบะห์อบูซาร์บอกว่า นะอามใช่ครับยารอซูลุลลอฮ์ การมีทรัพย์สินมาก ก็คือคนรวย ท่านรอซูลุลลอฮ์ถามต่อไปอีกว่า และท่านเข้าใจว่าการมีทรัพย์สินน้อย คือความยากจนใช่ไหมอบูซาร์ตอบว่า นะอาม ใช่ครับ โอรอซูลุลลอฮ์ รวยก็คือมีทรัพย์สินมาก จนก็คือไม่ได้ นั่นคืออบูซาร์บอกกันนั้น ทรัพย์สินน้อยก็คือจน ทรัพย์สินมากก็คือรวย อบูซาร์ตอบนบี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอบูซาร์ว่าโออบูซาร์ แท้จริงความรวยนั้น รวยที่ใจความยากจนนั้นก็จนที่ใจ มีคนรวยมากมายที่คนจนไม่ได้พึ่ง อย่าว่าในโลกใบนี้ในหมู่บ้านเล็กๆบ้านเรานี่ คนรวยมาก บอกเขาทรัพย์สินอย่างพันนั้นอย่างพันนี้ คนจนเคยได้พึ่งจากมันบ้างไหม พี่น้องอย่าท้าแต่แรงอย่าท้าแต่พูดทำให้ได้ด้วย นั่นคือเรื่องซะกาตเรื่องวาญิบ ไม่ใช่เรื่องสุนัต ท่านอิหม่ามกุรตอบีอธิบายว่า ความหมายของหะดีษนี้นั้น ความรวยที่มีประโยชน์ยิ่งใหญ่และได้รับการสรรเสริญก็คือความรวยที่จิตใจ เมื่อใจร่ำรวย ความโลภก็หมดไป เขาก็เป็นคนที่มีเกียรติได้รับความเชื่อถือเกิดความรู้สึกสบายใจมีฐานะที่สูงส่งและได้รับคำสรรเสริญมากกว่าคนรวยที่มีจิตใจยากจน ใครที่ย่อพี่น้องรวยแต่มัน พี่น้องครับไม่มีใครย่อหรอก นี่คือร่ำรวยที่จิตใจ พอคนรวยแต่หัวใจยากจนนั้นเขาจ้องแต่จะกอบโกย มันรวยอยู่แล้วแต่หัวใจจนไม่พอ มีเท่าไรก็ไม่พอ มันก็จ้องที่จะกอบโกยชีวิตยุ่งอยู่กับเรื่องไม่บริสุทธิ์ยุ่งอยู่กับการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย เพราะคิดแต่จะเอาให้ได้อย่างเดียว มีความตระหนี่ขี้เหนียว จึงทำให้ผู้คนทั้งหลายตำหนิติเตียนประณาม ทำให้ความน่าเชื่อถือในตัวของเขาลดน้อยลง จะกลายเป็นบุคคลที่ต่ำต้อยตกต่ำในที่สุด พี่น้องที่รักและเคารพครับ สรุปได้ว่าในคุตบะห์วันนี้นะครับผู้ที่มีจิตใจร่ำรวย เขาจะพึงพอใจในริสกีเมื่ออัลลอฮ์ได้ให้กับเขาเท่าไรก็เท่านั้นอัลฮัมดุลิลละห์ ไม่คิดเล็กคิดน้อยแล้ว นั่นคนจิตใจร่ำรวยดีกว่าไม่ได้ แต่คนที่จิตใจยากจน ได้น้อยมันก็ไม่พอใจ ได้มากก็อยากจะเอาเลย นั่นคือคนที่จิตใจยากจน พี่น้องครับ ด้วยเวลาอันสั้นของคุตบะห์วันศุกร์ ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงข้อมูลได้มากมาย คำว่ารวย รวยด้วยใจรวยอย่างไร ผมจะอธิบายให้พี่น้องฟังว่า รวยได้ใจรวยอย่างไรคนรวยได้ใจคือมีใจพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ในทุกๆกิจการของเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้ให้ หรือไม่ให้เขาจึงพอใจและขอบคุณอัลลอฮ์ในความโปรดปรานที่เขาได้รับ พี่น้องครับ นั่นคือรวยด้วยจิตใจ นี่คือคุตบะห์วันศุกร์ในวันนี้นะครับที่ผมนำมาฝากพี่น้องนะครับในช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆนะที่เราได้มา รับฟัง เนื้อหาสาระ ได้เป็นข้อคิดสะกิดใจ นะครับให้เราได้คิด ที่จะเป็นมือบน ให้เท่าที่เรามีความสามารถ อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้ไม่ ให้เท่าที่เรามีความสามารถที่เราจะให้ได้ พี่น้องครับก็คือการบริจาคเป็นมือบน ย่อมดีกว่าคนมือหลัง ผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาจะให้มีความมั่งมี ปรารถนาอยากจะเป็นคนร่ำรวย ถ้าหากวันนี้ยังตระหนี่ขี้เหนียว ไม่คิดที่จะบริจาคชาตินี้อย่าได้หวังเลยครับ ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีความมั่งมี นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.